วันนี้น้องบัวดีขึ้นแล้วนะคะ วันนี้น้องบัวกินข้าวเองได้แล้ว โอเคค่ะ คนเก่งของแม่ เก่งเยี่ยมเยี่ยม โอเค น้องบัวตักข้าวตักโจ๊กกินด้วยลูก วันนี้คุณแม่ทำโจ๊กให้กิน โจ๊กใส่ไข่
เยี่ยม
เยี่ยมมากเลย กินกินลูก กินจะได้มีแรงนะ จะได้มีพลังด้วย จะได้วิ่งเล่นได้ ถ้าคนไหนไม่กินข้าวนะ จะไม่มีแรง จะไม่มีพลังเล่น จะวิ่งเล่นไม่ได้เลย เหี่ยวข้าว โอเคค่ะ กินข้าวเยอะๆลูก
เย้
กินไข่ด้วยนะ กินไข่ด้วยลูก เก่งจัง กินข้าวคนเดียวได้แล้ว
เอา
เก่งมากลูก กินกิน
เงี้ย
น้องบัวต้องกินข้าวให้หมดนะคะ
เงี้ย
น้องบัวถึงจะมีแรงนะลูก ถ้าน้องบัวไม่กินข้าวนะ น้องบัวก็จะไม่มีแรงเลย น้องบัวจะไม่หายเลยเนี่ย กินข้าวเสร็จกินยาด้วย เห็นไหมวันนี้น้องบัวเก่งมากเลย
เอา เนี่ย
เก่ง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  กิน ตักข้าวกินด้วยลูก ตักข้าวกินด้วยนะคะ โอ้ น้องบอกว่าอยากกินด้วย อยากกินด้วยเหรอครับ โอเค เดี๋ยวคุณแม่ อร่อยไหม อร่อยไหมลูก อร่อยเนาะ อร่อยกินเยอะๆนะ โอเคค่ะ น้องบัวจะหายนะ กินให้อิ่มท้องนะ โอเคนะคะ
ไม่ด่าแล้ว
โอเคค่ะ